ส้มโอ ศูนย์เรียนรู้อวรัตน์สวัสดีครับ คลิปที่สอง นี่ มีลูกเยอะเลย สวยมากเลย เนี่ย ชอบอะ ตำลึง มันจะออกลูกแล้วมันก็จะร่วง เดี๋ยวมันก็ขึ้นเยอะแยะนกออกไปกินก็ขึ้นทั่วบ้านทุกร่อง ควรจะปลูกกันแบบนี้แหละ ไม่ใช่ปล่อยมันขึ้นตาม ต้นไม้อย่างเดียว มันน่าจะเป็นปลูกบ้าง ในสวนเนี้ย เป็นสวนพี่สาวอีกคนนึง คนโต เขาก็สั่งไว้ว่าให้ปลูกส้มโอให้เขา ก็ปลูกไว้ซีกหนึ่ง เนี่ย เราก็มาปลูกเพราะพี่สาวไร่เท่ากับไร่กว่าแล้วไร่ครึ่งตรงนี้ ปลูกทุกอย่าง นี่ค้างถั่ว กินไปหมดแล้ว ได้เวลาเดี๋ยวก็ปลูกใหม่ นี่ก็ ข้าวโพดข้าวโพด กินไม่รู้กี่เที่ยวแล้วข้าวโพดนะครับ ส้มโอ ส้มโอมีเป็นแถวเลยอะ ชะอมแล้วก็แค แคบ้านครับ แคเตี้ยเขาเรียกแคเตี้ย นี่ก็ตะไคร้ กล้วย ผสมผสาน ผสมผสานไปทั้งหมดละ ถั่วค้างถั่ว มีกล้วยติดกันเลยกกชะอมอยู่ติดกัน นี่ก็แคนี่ก็แค แคเขาจะตัดหมดเลยครับ ก็จะตัดไม่ให้สูง นี่มะยมก็มี นี่ก็แคนี่ฝักแคเดี๋ยวก็เอาไปขยาย พี่สาวขยายเขาเขาชอบเพาะพันธุ์เพาะ เพาะขยาย ผลไม้ มะยม นี่ก็กระท้อนกระท้อนห่อนะ แล้วก็มะเขือ มะเขือมีดอกไม้อยู่ในกองของ ต้นกระเพราด้วยงามมาก กระเพราโอ้โหเห็นเห็น เห็น อะไรแล้วแวบๆสวยมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห มีลูกต้นเล็กๆอยู่ใต้ต้นไม้ก็มีลูก มะเขือนี่ครับ พี่สาวก็ชำ นี่มะยมก็ใส่ถุงไว้แล้ว ส่วนกล้วยเล็บมือนางก็ใส่ถุงเตรียมไว้ขายแล้วนี่ อย่างเนี้ย จะขายหรือจะกินก็ได้ทั้งนั้นแหละใส่ถุงไว้เรียบร้อย ดอกไม้ แล้วก็ สวรส น้อยนา นี่ ต้นกะเพราอัญชัน เยอะ อันนี้ค้างสวรส สวรส ก็ทำค้างไว้ได้กิน แล้วก็มาดูกล้วย กล้วยเล็บมือนาง ทับทิม อืม นี่ก็ผักปังหรือผักอะไรนี่แหละ เนี่ยอร่อยกินอร่อยครับเนี่ย แล้วก็ฟักทองก็พันอยู่ใกล้ๆ โอ้ นี่ ขึ้นเยอะเลยครับ อัญชันเอ่ย ตะขบเอ่ย มะละกอ อืม เสาวรสกล้วย กล้วยเยอะแยะเลย ดอกไม้ก็มี เนี่ยมันอยู่ใต้กกไม้เลยนะครับ ไม่ต้องไปกลางสแลนละ ก็ช้ำอยู่กกไม้เลย พลับพลึง งามมาก นี่หม่อน หม่อน มะพร้าว มะพร้าวก็กำลังมีจันแล้ว มีหลายจันแล้วนี่ เดี๋ยวก็ติดลูกแล้ว ต้นไม่สูงเท่าไหร่ เรียกว่าเตี้ยเอาเลยแหละ อันนี้ก็แก้วมังกร นี่ต้นนู้นก็มีจันแล้วครับนี่ ต้นเล็กเนี่ย ต้นนิดเดียวครับ ต้นนิดเดียว ติดจันแล้วเนี่ย เตรียมแล้ว เดี๋ยวก็ติดลูกแล้วเนี่ย ส้มโอครับ ส้มโอก็มาถึงกกเลยอ่ะ มีลูกเยอะมากเลย มีลูกดก โอ้ ดกถึงยอด ไม่รู้ว่ากี่ลูกต่อกี่ลูก เต็มไปหมด เนี่ย ต้นส้มโอกันเลย อ๋อ แล้วก็มีมะละกอ นี้มะกรูด เนี่ย น่าปลูกครับ มะยมมะละกอ สวรส คละกันไปเลย อยากจะหยอดปลูกอะไรตรงไหนก็ปลูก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 ผสมผสานผสมผสานตะไคร้ มะม่วงก็มีส้มโอ เนี่ยมะเขือ ชะอมก็อยู่ทั้งนี้ก็มีกล้วยเล็บมือนาง ติดกันเลยครับ เล็บมือนางมันไม่ไม่ใหญ่มากไงไม่ค่อยบัง นี่ก็ โอ้ตัวนี้ นี่ก็อร่อยนะครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้ซะแล้วมะยมชิดออกลูกเต็มเลยหวานเจี๊ยบ ลูกโตใหญ่เท่าจะเท่าไข่ไก่แล้ว ลูกใหญ่มาก สุกเหลืองอลามทำไมเจ้าของใจดีไม่ยอมกินเลยนะ เจ้าของไม่กินเลยเหรอ นี่ มะยมชิด สมัยก่อนมันจะเป็นมะปรางนะ อันนี้มันใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามะปราง เป็นมะยง มะยงชิด โอ้โห ดูสิ ลูกเบ้อเร่อเลย ปลูกนี้ได้กิน ไม่อย่างนั้น ถ้าไปปลูกเม็ด ไม่ได้กินหรอก เนี่ยกกสามเง่าเลย สามกกสามแง่งเลยเนี่ย ปลูกลอยๆ ไม่ต้องปลูกลึก แล้วก็มีสับปะรดด้วย กกแค อยู่ติดๆกันหมดเลยครับ ชะพู กกมะม่วง มะม่วงนี่ก็พันธุ์ดีอ่ะ อ๋อจำไม่ได้ มะม่วงอะไรนะ ม่วงพันธุ์ดีเขาเลย กินอร่อยมาก แล้วก็ดอกไม้ ดอก คอสมอส หรือว่าดาวกระจายนั่นแหละ เป็นดาวกระจายฝรั่ง สวย สวยงามมาก นี่ นี่ก็น่าจะเป็นยี่หร่า ดูตำลึง นี่ กกเดียว ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เล็บมือนางครับ สองเครือนู่น ต้นละเครือเล็กๆ ผอมๆ เล็บมือนางเขาอย่างเงี้ย อ่า แค่นี้เขาก็กินได้แล้วนี่ มะม่วงเนี่ย เต็มต้นเลย มะม่วงสามฤดู ออกลูกทั้งปี เนี่ย เป็นพุ่มดีจังเลย ต้นนั้นก็ออกลูกเต็มต้นเลย นี่ก็ออกเต็มต้นเลยครับ ลูกน้อยๆน้อยๆนั่นเต็มมาหมดแล้ว กำลังออก นี่ ทั้งดอกไม้มะเขือพริก บานชื่นอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย มะนาว นี่ต้นมะขามใหญ่นี่ เขาค่อยเอามะขามบอนไซมาละ เอาอย่างอื่นบ้างละ เพราะว่ามะขามมันจะจะบัง ก็ต้องเอาออก เตย มะเขือเทศ ขนุน นี่ขนุนทวาย เอ่อ นี่ขนุนอะไรนะ อันนี้ไม่เป็นทวายแต่เป็นพันเนื้อสีส้ม สีส้ม ลูกใหญ่จะนอนนอนนอนดินเลย ไอ้ที่มีนอนดินก็มี นี่ข้างบนนี่ ไม่ได้นอนดินนะ อยู่ข้างบนนี่ก็มี นี่ครับ เตยนี่งามมากเลย มะระกอ มะระกอ ดูกระรอกเขาทำกะขนุนได้อย่างไง ลูกเท่ากำปั้นเนี่ยสุกซะแล้วครับ เนี่ยขนุนทวาย เสาวรส นี่เป็นหญ้าหวานครับหญ้าหวานแล้วก็เขาจะปลูกไผ่หวานด้วยเนี่ยชำไว้แล้วไผ่หวานแล้วก็เผือก เผือกต้นเผือก ต้นเผือกต้นมัน กล้วย นี่ไงกล้วยสีแบบเนี้ย อ๋อนี่กล้วยหักมุก กล้วยหักมุก โอ้ยขนุน ขนุนเยอะมาก กล้วยเล็กเล็กใส่ถุงไว้แบบนี้ก็มี นี่ กล้วยครับกล้วย ใส่ถุงไว้ โอ้โหสุดยอดเลยนะต้นกล้วยต้นเล็กๆอ่ะ นี่กล้วยต้นนิดเดียว ฟางก็ไว้ห่ม ไว้ห่มแปลงผัก ส่วนนี้คือแก้วมังกรแล้วก็มะขามป้อม นี่คือต้นมะขามป้อมต้นเริ่มใหญ่แล้วนี่ อีกไม่นานก็จะได้กินแล้วล่ะ มะขามป้อม ครับก็มาดูสวนอีกด้านหนึ่ง มีสับปะรด เขาว่าสับปะรดออกลูกแล้วด้วยเดี๋ยวไปดูที่ ส่วนมะขามเทศก็ กำลังจะมีฝักให้กินแล้วนี่ มะขามเทศ โอ้ มะขามเทศกำลังจะมีแล้ว โอ้สองต้นเนี่ยมะขามเทศอ่ะ มะขามเทศมันแล้วก็นี่ชมพู่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับชมพู่ สับปะรด อ้าวมีห่มห่มห่มดินด้วยเสื้อผ้าด้วยนะ ฝรั่ง ฝรั่งเขาห่มดิน โอ้ขามเทศ ใหญ่สวยมากเลยครับ ส่วนด้านนี้ก็มีมะพร้าวด้วยเป็นแถวแถว มะพร้าวนี่ เริ่มปลูกเป็นแถวแถวด้วย แล้วก็มีว่านหางจระเข้ ชายแดน ใกล้ๆรั้วก็ยังมีขนุนด้วยนะ ขนุนอีกหนึ่งต้น นี่ว่านหางจระเข้ด้วย แล้วก็เสานี้ต้น โอ้โห ต้นสูงผอมอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ กล้วยเล็บมือนางครับ เล็บมือนางกับเสาวรส เสาวรสแล้วอันนี้ อ๋อไม่รู้จัก ไม่รู้ต้นอะไรครับ เขาปลูกไว้นี่คุ้มอย่างดี น่าจะเป็น กินได้อยู่แล้วครับ นี่ก็เสาวรส แล้วก็อันนี้สาเก น่าจะเป็นสาเกอยู่แล้วนะ สาเก ใบมันสวยดี มะพร้าวก็ปลูกเอ็นเอ็นไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ขนุน ขนุนแล้วก็ตามไปด้วย ส้ม ไม่ต้องไปเกาะส้มเขาหรอก นี่ขนุน กล้วยสลับกัน แล้วก็ ตะไคร้ มะพร้าว กล้วย ไม่ต้องสูงครับเข้ากล้วยเขาต้นเตี้ยๆน้ำท่วมทั้งนั้นแหละแถวเนี้ยน้ำท่วม ครึ่งเดือนเลย แต่มันท่วมไม่สูงน้ำมันไหล ก็เลยไม่ตายไม่งั้นตายแล้ว มีกะเพราด้วยกล้วยกำลังออก เครือเลยตะไคร้ นี่ก็เป็นมะม่วงพันธุ์อีกแล้วครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นลำไยหรือลิ้นจี่อะไรเนี่ย ประมาณเนี้ย เล็บมือนาง กำลังจะให้กินแล้วเนี่ย เล็บมือนาง ที่นี่เขานิยมเล็บมือนางครับอันนี้ ลำไยแน่นอน ลำไย ฝรั่ง แล้วก็ยังมี อันนี้ อันนี้อะไรชมพู่มะเหมี่ยว ฝรั่งเนี่ยสุกแล้วเนี่ย แก่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย ยังไม่เห็นไอ้ไอ้สับปะรดที่มันออกเขาบอก สับปะรด ยังไม่เห็นลูกนะครับ เดี๋ยวติดตามอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามอเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ